สวัสดีค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเสื้อของ อปพร ค่ะ รูปแบบพร้อมไซส์เสื้อเลยนะคะ มาค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เอาอีกแล้วค่ะ อปพร ค่ะ อปพร รูปแบบใหม่นะคะ อันนี้มาจากศูนย์ อปพร ทต. เขานิพันธ์ค่ะ อันนี้แบบใหม่เด้อค่ะ ข้างหลัง ให้เบิ่งข้างหลังเนาะ มีสังกัด มีอำเภอ มีจังหวัดเรียบร้อยนะคะ สะท้อนแสงหน้าหลังค่ะ รุ่นนี้คอจีนนะคะ ตามแบบฟอร์มของ อปพร เลยค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าล่างสองใบนะคะ กระเป๋าล่างสองใบพร้อมใส่สะท้อนแสงเลยนะ อันนี้เนาะ อันนี้กะเพิ่นสั่งมาหลายรอบแล้วค่ะ ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าลงไปแล้วเนาะ พอดีรุ่นใหม่ออกมาอีก คุณลูกค้าน่ารักมาก สั่งรุ่นใหม่มาอีกค่ะเนาะ แล้วก็สั่งมาเรื่อยๆ เลย อันนี้ลงใต้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สุราษฎร์ธานีเลยนะคะ เพราะว่าข้างหลังก็จะปักตามที่รูปแบบของ อปพร เนี่ยค่ะ ให้ดูเนาะ อันนี้ก็สั่งปักได้เลยนะคะ ว่าท่านอยู่สังกัดอะไร อำเภออะไร จังหวัดอะไรนะคะเนาะ ตามแบบฟอร์มของ อปพร เลยค่ะ อันนี้ก็จะเตรียมส่งให้กับลูกค้าแล้วนะคะ